มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาทฮะให้ดูโอ้โหน้ำข้นๆคลักๆแบบนี้นะฮะ
โอ้โหกากหมูคือน่ากินมาก
ใช่คนไปเลยอันนี้คนแบบ ให้กากหมูมันซึมเข้าไปกับน้ำซุปอะอันนี้จะเป็นหมูสดนะฮะไปฮะ
ขอกากหมูแบบเน้นๆเลย
นี่กากหมูฮะไปฮะ
ให้ดูใกล้ๆเธอ
อืมชิ้นมาแบบอาระอารังไปฮะ อืม
อืม
<laughs> กินกับน้ำซุปหอมๆแบบนี้นะฮะ ว้า
หืมเสียงกากหมูป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
ใช่ อือหือเป็นไง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่บางแสนนะจะพามากินก๋วยเตี๋ยวสิบบาทคือสิบบาทจริงๆทั้งน้ำตกน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟคือสิบบาทหมดเลยเธอ
เลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอจอนะครับอันนี้คือเรารีบมาแต่เช้าเลยนะ
ส่งไปป้าเสร็จรีบมาเลยกลัวคนเยอะ
<laughs> ใช่ไม่นั้นมาเที่ยงๆนี่คือไม่มีที่นั่งจริงนะนี่ร้านเขายังไม่เปิดดีเลยนี่ให้ดูก่อนทุกอย่างนี่คือสิบบาทหมดเลยนะฮะน้ำตกน้ำใสเย็นตาโฟแห้งต้มยำเห็นไหมสิบบาทจริงๆเส้นที่นี่เขาก็จะมีให้เลือกหมดเลยนะครับเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นหมี่เหลืองนะครับเครื่องเขาจัดเต็มนะมีหมูสดนะครับตับหมูสับปลาเส้นอะไรก็คือมีเลือกหมดเลยเนาะน้ำซุปหอมๆแบบนี้นี่เย็นตาโฟให้ดูอันนี้ก็คือสิบบาทนะมีให้เลือกสิบบาทหมดเลยมีทุกน้ำซุปอะเนาะ
นี่ ใช่อันนี้คือทีเด็ดเลยที่เราชอบมากอันนี้จะเป็นกากหมูนะทุกคนหรือถ้าใครชอบกินเป็นแคบหมูเขาก็มีเหมือนกันนะเกี๊ยวก็มีเหมือนกันสิบบาทหมดเลย
ก็คือขายเป็นชามๆเนี่ยชามก็เนี่ยชามประมาณเท่าก๋วยเตี๋ยวแหละชามละสิบบาทอันนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวเรือคือทีเด็ดเลยนะเป็นกากหมูอ่ะแล้วจะบอกว่าที่ร้านนี้นะครับเขามีผักให้หยิบฟรีด้วยนะฮะมีมะระสดนะฮะถั่วงอกแล้วก็อันนี้โหระพาเนาะกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะนี่น้ำขงน้ำแข็งเขาตักฟรีนะตักได้เองเลยเป็นน้ำแข็งหลอดแบบนี้นะครับอันนี้คือไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะมาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาทฮะให้ดูโอ้โหน้ำข้นๆคลักๆแบบนี้นะฮะน้ำส่งน้ำใสอันนี้เราสั่งมาทุกอย่างเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช
ต้มยำเย็นตาโฟอะไรก็คือสั่งมาหมดอ่ะ <laughs> ใช่และอยากให้ดูพริกที่นี่ฮะจะเป็นพริกคั่วน้ำมันเนาะมาแบบหอมๆนะที่เด็ดคืออันนี้เลย
่ อยากลองชิมไง นี่จะเป็นน้ำส้มที่เหมือนเขาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะเธอเนาะ
ใช่นี่ใส่ไปหอมๆแบบนี้นะฮะว้า สิบบาทนะฮะ
เขาก็จะใส่เป็นลูกชิ้นเป็นหมูสดมาให้นะจริงๆเขามีเนื้อด้วย
จะ ใช่อันนี้ที่เด็ดคือความข้นของน้ำซุปเขาเลยอันนี้จะเป็นหมูสดนะฮะไปฮะ อือหือ <laughs> สะใจเต็ม
อือหือ เส้นเขาเหนียวมาก
ใช่จะเป็นเส้นเล็กแบบเหนียวนุ่มอะเนาะ
ใช่
นี่ฮะกินกับ กากหมูคือฟินๆอ่ะ
เขาจะบอกว่าน้ำซุปเขาอะข้นมาก
ข้นดิดูดิ
ขอกากหมูแบบเน้นๆเลย
นี่กากหมูฮะไปฮะ อือหือกรุบกรับกรุบกรับกินกับน้ำซุปอะเป็นดวงชามละสิบบาทก็อร่อยได้ฮะนี่โอ้โห
อืม ใช่
ชอบน้ำส้มแบบนี้มากน้ำส้มแบบแค่น้ำส้มก็ข้นแล้วดูดิเห็นไหมเห็น texture น้ำส้มไหม <laughs> แค่นี้ก็ข้นแล้วเนี่ยไปนะอันนี้คือทีเด็ดนะ ต้องไม่พลาดนะ
โอ้โหกากหมูคือน่ากินมาก
ใช่คนไปเลยอันนี้คนแบบ ให้กากหมูมันซึมเข้าไปกับน้ำซุปอะเธอ อืม อือหือ ข้นจัดนี่ ทั้งกากหมูทั้งหมูสดฮะ ไปฮะ อืม อืมมีลูกชิ้นด้วยมีทุกอย่าง
ทั้งลูกชิ้นใช่ทั้งกากหมูเนาะ
นะ อร่อยไปฮะ อืม
นี่อันนี้ของเราชอบมากเป็นเย็นตาโฟทุกคนเขาก็ใส่เป็นปลาเส้นเนาะเธอแล้วก็มีหมึกกรอบลูกชิ้นมีหมูสับมาให้เนาะ
อันนี้คือสิบบาทนะเนี่ย
ใช
<laughs> ราคาคือน่ารักมาก
่
เย็นตาโฟแบบสะใจฮะ
อืม
เด็ดดวง
อืม
ทุกอย่างสิบบาท ลูกชงลูกชิ้นมีหมดอ่ะ อือหือดู
แล้วน้ำเย็นตาโฟก็ออกแบบรสเปรี้ยวเผ็ดแล้วนะ
<laughs> ใช่ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงเพิ่มเอาเนาะ
อืม
ปลาเส้นนะฮะ แล้วก็มีปลาหมึกกรอบด้วยเนาะ
ใช่
นี่ฮะ
อืม
ไปฮะ อืม สำหรับใครที่อยากอยากกินหลากหลายน่ะ ดูเมนูเขาก็ได้ ตรงนี้นะฮะ ก็มีให้เลือกทุกน้ำเลยเห็นไหมสิบบาท เอ้ยเขามีชามละห้าสิบด้วยว่ะเธอ มีชามละ อ๋อ มีพิเศษใช่ไหมชามใหญ่ใช่ไหม
ใช่ก็เผื่อใครที่แบบว่าอยากกินชามใหญ่ทีเดียวจบเลยก็มีเหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองสั่งพิเศษมากินซิ นี่
นี่หมึกกรอบ
ฮะ ครับ อืม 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 ก็คือมีหมดเลย หมูสับลูกชิ้นเห็นไหม เครื่องเขามาแบบ โอเคเลยสิบบาทนี่คือเยอะนะ เนาะแถวบ้านเราหาไม่มีนะใช่ไหม
ใช่
ต้องอยู่แถวบ้านนะกินทุกวันอ่ะ <laughs> พูดจริง
<laughs> แถวบ้านเราก็ยี่สิบหมดแล้ว
นะฮะ อืม ยี่สิบก็ไม่มี
<laughs>
ยี่สิบแถวบ้านก็ไม่มี
อันนี้จะเป็นน้ำตกเนื้อนะทุกคนน้ำเขาก็จะมาแบบข้นๆเหมือนกันเลย
นี่ก็จะเป็นเนื้อมาเป็นชิ้นๆแต่เขาจะไม่ได้ใส่ลูกชิ้นนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ
ใช่เขาจะใส่เป็นเนื้อมาให้เลยแคบหมูก้อนใหญ่ขนาดนี้
ไปฮะ อือหือ เป็นไง
คือเป็นความใหญ่แบบความฟูอะเธอ
ใช่เขาจะเจียวหลังร้านเลยเจียวแบบมาแบบใหม่ๆอ่ะ
ใช่
นี่ฮะ
ชอบความข้นของน้ำซุปเขาจริงๆเธอดู
<laughs> ข้นมาก
อือหือเธอ
อือหือเป็นไงแม่
ขอสั่งชามใหญ่อีกชามได้ไหมเนี่ยอร่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เอาไหมเอาไหมเอาพิเศษมาลองไหม
อืม
เนาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ
ใช่แต่ขอชามนี้ด้วย อือหือ
<laughs> เริ่มอันนี้จะเป็นบะหมี่เนื้อนะคะพิเศษชามละสี่สิบโอ้โหน้ำข้นมากอันนี้เธอจะแข่งกับพี่พีทอีแลกปะเนี่ย
เธอเขาไม่เทียบหรอกเหมือนพอเราสั่งพิเศษอะถ้วยเขาก็จะใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็ให้เนื้อเยอะขึ้นด้วยเนาะเธอเนาะ
นี่ฮะดูให้ดูเนื้อก่อน เนื้อมาแบบชิ้นใหญ่ๆจัดเต็มแบบนี้เลยนะฮะนี
นี่
โอ้โหดูชิ้นเนื้อคือแบบเป้งมาก
่ ให้ดูใกล้ๆเธอ
อืมชิ้นมาแบบอาระอารังไปฮะ อืม
อืม
<laughs>
เนื้อเขาคือดีเลยเธอพอเหมือนคลุกกับน้ำซุปไปแล้วอะน้ำซุปมันซึมเข้าเนื้อเธอ
โหแล้วดูความใหญ่ใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าช้อนอีกอะ
อ่ะ
อืมพี่จะบอกนี่ที่เด็ดใส่เข้าไปด้วยฮะ
ใส่ไปเลย
นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ใส่กากหมูได้เนาะ
ใช่
นี่กินกับน้ำซุปหอมๆแบบนี้นะฮะ ว้า
อืมเสียงกลางหมูป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
ใช่ อือหือเป็นไง
อืม
<laughs> เลอะทุกคำ <laughs> กากหมูกากหมูนี่คือแบบว่าสั่งเพิ่มได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่แล้วกากหมูเขาแบบเจียวมาชิ้นใหญ่มากนะเธอนะ
ใช่ เธอ ไหนพี่เช็ดให้ก่อนดิ ไหนดิ
อื
<laughs> ความรักภรรยาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ม
มันรัก
หน้ากล้องก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละ
<laughs> รักภรรยาที่สุดแล้วเนี่ย โอ้โห
เออพอละพอละ
<laughs> อันนี้เป็นทีเด็ดของที่ร้านอีกอย่างหนึ่งนะฮะ จะเป็นน้ำลำไยสด เห็นตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยเนาะ
ใช
อันนี้แก้วละสามสิบห้านะ
่
คือเนื้อมาเป่งๆแบบนี้เลย
เธอคือเนื้อเขาให้เยอะมากนะสามสิบห้าเองเหรอ
ใช่ จะเป็นเนื้อลำน้ำลำไยสดนะ เป็นไง
อืมคือกินเข้าไปแล้วมันหอมขึ้นมาเลยอะ
เมื่อกี้พี่แอบกินแล้วหวานกำลังดีด้วย ไม่ได้หวานเยอะ นี่เนื้อลำยงลำไยคือมาเป็นก้อนๆแบบนี้เลย เป็นไง
อืมเธอดี
<laughs> ดับเผ็ดเนาะ
ใส่ถุงกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
<laughs> เธอยังจะเอาใส่ถุงอีกเหรอ ทุกคนดูน้องแจ่มสร้างพีระมิดไปแล้ว <laughs> นี่ของผมกินเป็นแบบเกาเหลากากหมู <laughs> ต้องกินเอาสะใจแบบนี้ อืมกากหมูแบบเน้นๆอ่ะเห็นไหม อร่อยมาก อืม
<laughs> โอ้ย
คนละพีระมิดไปเลย แข่งกันแข่งกัน
ไปทุกคนถ้าใครอยากตามมาร้านเนี่ยเขาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอจอนะเขาจะอยู่ในซอยจรินเลยตรงเข้ามาอยู่ติดกับร้านส้มตำซาดิสอ่ะเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงตีสามตีสามจริงๆฟังไม่ผิด <laughs> เมื่อกี้ตอนมาถามก็งงอยู่ตีสามจริงเหรอใช่คือใครเมาเมามาแห้งๆนะสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็คือสั่งอ่ะเออใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะแต่บอกว่าน้ำลำไยคือต้องสั่งจริงที่เด่นมาก
สั่งอ่ะเออ เออแห้งๆมากินลำไยได้ไหม พอดีร้อนใน
<chuckles>
<laughs>